ເນາະ CPS ເຮົາກໍຕ້ອງມາຕົບກັນເອງແລ້ວເນາະມື້ນີ້ເນາະ. ຈັບຕາพี่ CPS ເຮົາເນາະ ສາມ ຊອມบี้ CPS อุ้ยนั่นลงมาที่ โอ้ เขตพาวแล้วเนาะจังหวะนี้ ลงมาที่เขตพาว แบงลงมาที่ โอ้ พีคเลยว่านี่เอาแล้วจังหวะนี้ เริ่มเกิดประเด็นโดนยิงเนาะจังหวะนี้ ซอมบี้ก็คือเก้าเนาะจังหวะนี้ ราชาเกาะแก้วเนาะ ลงมาที่เกาะแก้วเนาะ โอ้ยอยู่ที่เขตเผาเนาะ เอาแล้วเนาะจังหวะนี้ ดวลกับแบงเนาะ โนนะดวลกับแบงแล้วเนาะจังหวะนี้ แบงอยู่ไสจังหวะนี้ โอ้ ลงมาบ้านล่มแล้วเนาะ ข้างๆพีคเนาะ เอ้าโดนยิงเข้ามา ขับรถเล่นจังหวะนี้ จะยิงหรือบ่นะโบยิงจังหวะนี้โดดลงไปโอ้โห โอ้โห ยิงทางเฉย สองคูณสอง บัฟ อืม ดูดูปลาข้างหลังยิงโอ้โหโนนะโดนเก็บไปเป็นที่เรียบร้อย โอ้ W เนาะ ซี บี เอส W นี่ เก็บไปหนึ่งคิว โอ้โห ยังโหด นั่งเก็บของแบบสบายใจจังหวะนี้ เก็บไปแล้วหนึ่งคิว อ้าว ว้าวว้าวว้าว เฮ้ยเน็ตปิงว่ะ การโฮนไว้สิ อ้าวแบงเก็บไปหนึ่ง คิวในจังหวะนี้นอนอยู่ในรถอันสบายใจที่ยิงเลย <laughs> อ้าว คันเก่ามันคือก็คันใหม่บ่ เอาแล้วจังหวะนี้เห็นแล้วเนาะจังหวะนี้ เอาแล้ว อืมซอมบี้ อยู่ในน้ำบ่นี่ อ้าว W เก็บไปอีกสองคิว โอ้ยังโหด เอาแล้วน้องรถน่าจะมาแล้วแบง แล้วเราซอมบี้มาแล้วเราจังหวะนี้เจ เอา W ยิงเข้าไป เอาเข้าไป เจอซอมบี้กระโดดลง เอาแล้วจังหวะนี้ซอมบี้ ซอมบี้เอาผมเมนเฮ้ยแบงไว้ให้เอาเรื่องว่ะ แบงลงรถเนาะจังหวะนี้ มีประเด็นแล้วเนาะจังหวะนี้ ซี พี เอส เฮา เอาเรื่องว่ะ ขับรถต่อ เลือกที่จะขับรถเนาะจังหวะนี้ หัว ใครจะอยู่ใครจะไปเนาะ เอาแล้วจังหวะนี้โอ้โห W ยิงลงมา แบงว่าจังไงจังหวะนี้ขับรถไปลง เลือกที่จะลงจังหวะนี้แบงเลือกที่จะลงซาร์จังหวะนี้ เอาเรื่องนะ W ยิงเข้าไป โอ้โห หัวแตกเลยว่ะจังหวะนี้โอ้ เอาว่ะ W เอาเรื่องว่ะ น้องแบงว่าจังไดน้องแบงว่าจังไดเนาะ แบงยังนั่งกับเก่าเนาะจังหวะนี้ เอาแล้วแบงว่าจังได เอ้าเฮ้ย แบงยิงเคาะมาอย่างเจ็บเลยเนาะจังหวะนี้โอ้โห เลือกที่จะซาดเดินบ่เนาะ เคาะไปอีกบัดนึงโอ้โหดันมาแล้วเนาะจังหวะนี้ W ดันเข้ามา ดันเข้ามาแล้วจังหวะนี้ หันหลังให้แบงยิงจังหวะนี้ แบงว่าจังไดเดอะแบงเขา หรือว่า ซี วี เอส แบงเนาะจังหวะนี้ จับตามมาที่คู่นี้เนาะจังหวะนี้ ใครจะอยู่หรือใครจะไปเนาะ เลือกที่จะหาโพซิชั่นเนาะจังหวะนี้ แบงโบดันเนาะจังหวะนี้ เอาแล้วเนาะจังหวะนี้น่าจะเจอพวกที่ป้อมแล้วเนาะจังหวะนี้ แบงโดนแล้วเนาะจังหวะนี้ โดนดักป้อมแล้วเนาะ ยิงเข้าไป เคาะเข้าไปเคาะเข้าไปโอ้โหเจ็บหนักแล้วจังหวะนี้ เรื่องว่าดันว่ะดันว่ะปาระเบิดเลยหรือว่าควังไปเนาะจังหวะนี้ น้อยหน้าไปให้เด็กเนาะจังหวะนี้น้อยหน้าไปเนาะโอ้โหโอ้โห เอาแล้วจังหวะนี้น่าจะสองคนเนาะจังหวะนี้ โอ้โห เจาะไอวอลเลย เอาแล้วเนาะป้อมก็เคาะมาจังหวะนี้ แบงเจาะไอวอล เอาแล้วเนาะโอ้โหมาแบบเป็นพันธมิตรกันเนาะจังหวะนี้ เฮ้ยเอาว่ะ สร้างห้องบ่ได้เด้อมาบ่ยิงกันแบบนี้บ่ได้บ่ได้โอเกิน เสียเปรียบหมู่ เอาแล้วเนาะแบงค์น่าจะเจอซอมบี้เนาะจังหวะนี้ น่าจะเจอซอมบี้ซอมบี้เลือกที่จะบ่เข้าโรงงานเนาะจังหวะนี้น่าจะแล่นขึ้นไปหัวสินกเนาะ เอาแล้วจังหวะนี้อุ้ย มาจังหวะนี้ พันยาก่อนขึ้นมา เอาแล้วเนาะแบงค์ เอาแล้วจังหวะนี้ชาร์จเข้าไป โดนยิงเข้าไปโอ้โหโดนตบไปเป็นที่เรียบร้อยโดนลุมอ่ะ โอ้โหยิงกันว่ะพวกนี้เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ มานำกันเฮ้ย อื้อหือ พวกนี้ก็กล้าคนนึงแต่ว่าพวกนี้ สามคนมานำกันเลยเฮ้ย ไปเชิญมาวะ ขึ้นมาที่หนึ่งกูต้องเอาแล้วขึ้นมาโอ้เกิน บางทีก็เกินไป เฮ้ย เอาว่ะโดนลุมว่ะสามลุมหนึ่ง <laughs> เอาเรื่องว่ะ จังหวะนี้อุ้ยจะว่าจังไงเนาะโดนสามลุมหนึ่งเนาะ เฮ้ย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 เอาเรื่อง โอ้เรียบร้อย ตาย หัวแตกไปเป็นที่เรียบร้อยเนาะเก็บไปหนึ่งเนาะ โอ้โห ขนาดมาสามคนบ่นี่ เฮ้ย มาสามคนบ่นี่เฮ้ยเหลือสองแล้วลูกสองควงเข้าหัวตายเรียบร้อย จังหวะนี้ซอมบี้เก็บไปเป็นที่เรียบร้อยเก็บไปหนึ่งเนาะจังหวะนี้ ซอมบี้เก็บไปสองโอ้โหสุดยอดเลยเนาะจังหวะนี้ โอ้โห เอาแล้วจังหวะนี้ ซี บี เอส แบงเนาะจังหวะนี้หนึ่งคิว ซี บี เอส ซอมบี้เก็บไปสองคิว ซี บี เอส อุยเก็บไปหนึ่งคิวจังหวะนี้ เอาวะ ขนาดมาสามคนยังไม่ได้ที่หนึ่งเนาะพวกนั้นโอ้โหกระจอกว่ะ เจอ ซี บี เอส ซอมบี้เก็บสองเลยจังหวะนี้ เอาวะ แล้วน้องวงบี้ไปจังหวะนี้ จะแล่ลงไป ซี บี เอส อุยยิง โดนซอมบี้เคาะมานะจังหวะนี้ โอ้ อุยเคาะซอมบี้ไป ซอมบี้ว่าจังไดจังหวะนี้แล่นมา ซอมบี้เก็บ ซี บี เอส อุยไปเป็นที่เรียบร้อยนะจังหวะนี้โอ้โหเก็บไปสามคิวแล้วว่ะเฮ้ย เอาว่ะ โอ้ ซี บี เอส ซอมบี้นี่ยังโหดว่ะ ซี บี เอส แบงหนึ่งคิวนี่จะว่าจังไดจังหวะนี้ โอ้ เคน อี เอ็กซ์ โอ เนาะศูนย์คิวจังหวะนี้โอ้โห แคน ซี บี เอส เฮาเหลือสองคนเนาะจังหวะนี้ ไปอยู่ไปจะไปจังหวะนี้ ซอมบี้หรือแบงเนาะ เอาแล้ว ซอมบี้จังหวะจังใดจังหวะนี้ หัวแบงโอ้จังหวะนี้เอาแบงก็เลยจังหวะนี้โอ้โหวงบีบมาแล้วหาโพซิชันบ่ได้ซอมบี้โอ้โหไปวอลไปก่อนจังหวะนี้โอ้โห สุดท้ายก็ ซี บี เอส ซอมบี้เก็บไปเป็นที่เรียบร้อยเนาะ โอ้ยังโหด สุดท้ายและท้ายสุดก็เป็นซอมบี้เนาะที่เก็บไปเก็บไปสี่คิวโอ้โหยังโหด ที่สองมันก็คือ โอ้โหแบ่งที่สามเนาะจังหวะนี้อุ้ยที่สี่เนาะจังหวะนี้ โอ้โห สุดยอดสุดยอด โหดจ้าดจังหวะนี้ <laughs> ร่วมมือกัน <laughs> ร่วมมือกันได้เก็บสามเนาะจังหวะนี้